สวัสดีค่ะ เอ่อสะใภ้ออสเตรียมาแล้วเราลืมชื่อช่องตัวเองนานๆมาที วันนี้เพิ่งเลิกงานกลับมาก็ เพลียหิวแล้วก็หิวด้วย ก็จะหาอะไรทำง่ายๆกินค่ะ วันนี้สาวโคราชก็จะพัด เอ่อผัดซีอิ๊วด้วย วิธีเอาตัวรอดของ คนไกลบ้านเนาะนี่ จะใช้เส้นอันนี้ทำ เส้นห่อเปาะเปี๊ยะ เอามาทำ ผัดซีอิ๊วใช้แทนเส้นใหญ่ค่ะ เพราะว่าอะไรไม่ใช่เส้นใหญ่ เพราะว่า ขี้เกียจไปร้านเอเชียมันเออร้านไทยค่ะร้านไทยมันอยู่ไกล แล้วบางทีไปก็ไม่มีเนาะ ก็เลย วิธีเอาตัวรอดก็คือต้อง ดัดแปลง ใช้เส้น ห่อเปาะเปี๊ยะ ไปดูกันค่ะสาวโคราชจะทำยังไงก็เพิ่งเคยทำเพราะว่าเห็น เห็นเพื่อนๆใน YouTube เขาทำกันเนาะพวกที่เป็นรุ่นพี่ที่เขามาก่อนเขามาทำก็เลยเอามาดัดแปลงทำเหมือนเขาก็เออเข้าท่าใช่ได้ โอเคไปค่ะไปดูกัน โคราชก็จะใส่น้ำไป ประมาณนึง แล้วก็ จะใส่น้ำมันหยอดไปนิดนึงค่ะ นี่เนาะหยอดน้ำหยอดน้ำมันค่ะนิดนึง เนี่ยค่ะพอกระทะเดือดแล้วน้ำ น้ำเดือด น้ำร้อน ก็หักอันเนี้ย หักครึ่งแล้วก็ใส่ไป นี่ ร้อน เนี่ยค่ะ หักครึ่ง เอาตามที่เราจะกินเลย เส้นมันจะบางเส้นมันจะบางนิดนึงเนาะแต่ว่าก็โอเคใช้ได้ เขี่ยนิดนึงไม่ให้เขาติดกัน แต่ถ้าติดกันก็ไม่มีปัญหาค่ะ จะเริ่มผัดเลยค่ะ ใส่ ไข่ เส้นเขาจะเหนียวนุ่ม พอดี ใส่น้ำมันเพิ่มก่อน ใส่ไก่เนื้อสัตว์ไปเลย ต่อไปก็จะใส่ ผักคะน้าแขนงผักคะน้าที่เหลือค่ะ ที่เหลือจากสวน จากสวนที่เราปลูกนะคะ ได้กินแต่ยอดแขนงแบบนี้แหละอร่อยดี ใช้ได้เหมือนกัน อร่อยเหมือนกัน แค่นี้ก็ได้ผัดซีอิ๊วแล้วทุกคน ใส่ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำไปหน่อยนึง เส้นของเขาจะเหนียวนุ่มมาก เนี่ย เหนียวนุ่ม นี่ก็ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วผัดซีอิ๊วของเรา กินแบบง่ายๆเนาะ ไม่ต้องกินยาก กำลังหิวเลย โอเคละค่ะ สาวโคราชไปแล้ววันนี้ กินผัดซีอิ๊วกันจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย